ความพยายามตัดทุกอย่างยากมากๆค่ะ ยิ่งพอเราพยายามตัดนะครับ ยิ่งเราพยายามตัดมันจะยิ่งยากครับถูกต้องครับเพราะว่า พอเราพยายามเราอยากให้มันจบวันนี้อยากให้มันหมดวันนี้อยากให้มันหายไปวันนี้ มันจะเกิดเป็นความคาดหวังพอเกิดเป็นความคาดหวังความทุกข์ใจก็ตามมาทันทีครับแต่ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้และทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาเราก็จะไม่พยายามกับมันเราจะไม่ไปโฟกัสที่มันพอเราไม่โฟกัสที่มันมันจะเลือนลานตางหายไปเองแต่วันนี้เพราะคำว่าพยายามเลยครับคำว่าพยายามเนี่ยมันทำให้เราได้โฟกัสว่าเราอยากลืมเราอยากจบเราอยากไม่ทรมานสุดท้ายเลยมันก็เลยเหมือนเป็นการที่เราผูกใจเจ็บเพราะเราบอกสมองแล้วว่าเราโฟกัสที่มันเราจะเห็นมันชัดขึ้นครับเราจะเห็นมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับยิ่งเราโฟกัสว่าเราอยากพยายามอยากตัดอยากลืมอยากจบอยากทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่มันจะยิ่งเจ็บมากขึ้นและก็ลืมยากขึ้นเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอ๋อมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันก็หายแค่เรามีสติตัวเองทุกครั้งทุกๆครั้งที่เราทุกข์ใจเกิดขึ้นเนี่ยให้เราระงับความรู้สึกของเราตัดความรู้สึกของเราด้วยสติแล้วมันก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความพยายามในการลืมไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
หากท่านใดสนใจอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับการปรึกษา อยากได้รับแนวทางการแก้ไขปัญหา ช่องทางการติดต่อของเราคือช่องทาง LINE นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ ID ที่เราปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณจะรับการปรึกษาทันทีแล้วพบกัน สวัสดีครับ